สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาขึ้นผาหนามไซประเทศลาว วังเวียง เราไปประเทศลาวเป็นครั้งแรก
เข้าเรื่องเลยได้ไหม
ก็ได้ ก็ได้ ค่าขึ้นผาคนละ 10,000 กีบเท่านั้น ก็ประมาณ 20 บาทไทย มาถึงผาหนามไซ 6 โมงเช้า
ก็อยากเห็นหมอกใช่ไหม
ระยะทางเพียง 350 เมตรเท่านั้น ใช้เวลาประมาณ 25-30 นาที แนะนำให้พกน้ำคนละ 1 ขวด
ไป ลุย
ทางขึ้นของผาหนามไซจะเป็นทางชัน ขึ้นไปอย่างเดียวไม่มีคดเคี้ยว
เตรียมตัวและเตรียมใจมาให้ดีนะ
คนที่มีโรคประจำตัว หัวใจ หอบ ห้ามขึ้น นี่แค่เริ่มต้น กูก็เหนื่อยแล้ว ทางขึ้นที่เงียบสงัด ได้ยินเสียงหอบหายใจของฉันแรงมาก เราก็ต้องตะโกนดังๆ ว่า สวาย มึงดูทางขึ้นสิ นี่ยังไม่ถึงจุดพีคนะ อยากจะร้องเพลงออกมาดังๆ
อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน แต่ทุกครั้งที่เดินขึ้นขาสั่นออกมาดังๆ
โอ้ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย 350 เมตรจริงปะเนี่ย เห็นทางขึ้นก็ท้อ ทางลงยิ่งท้อกว่า ปีนตั้งแต่ฟ้ามืดยันฟ้าสว่าง
ก็ยังบ่ฮอดจักเทื่อ
ไม่ได้เหนื่อยนะ นี่แค่ acting
จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว
มึง มึง ในที่สุด ในที่สุด ถึงแล้ว ผาหนามไซ ผาที่สูงชัน กูทำสำเร็จแล้วโว้ย
ถึงแล้วผาหนามไซ เหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อยไหมจ๊ะ นี่ชิวๆ เนี่ย นี่ชิวๆ เนี่ย
ขอกลับไปนอนได้ไหม
ดู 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 ถึงผาหนามไซแล้วนะ มีสองฝั่งให้ถ่าย มีมอไซค์เหมือนกัน ฝั่งนี้กับฝั่งนู้น สูงเหมือนกัน วิวสวยเหมือนกัน ดู คนขึ้นมาเรื่อยๆ นี้ไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่ เมื่อคืนเหมือนจะมีฝนนิดนึง แต่คุณดูบรรยากาศ คุ้มกับการขึ้น
มาประเทศลาวครั้งแรก ขึ้นผาหนามไซครั้งแรก วังเวียงครั้งแรก โคตรประทับใจเลย คุ้มค่ากับการเหนื่อยมากๆ อยากให้เพื่อนๆ ได้มีโอกาสได้มาสักครั้ง
ขึ้นก็ชัน ลงก็ชัน